รับชมข่าวกันต่อค่ะในช่วงนี้จะพาพี่อุ้ยและคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการทายผลฟุตบอลยูโรนะคะพี่อุ้ยชอบดูฟุตบอลไหมคะ
ดูครับล่าสุดก็คือเชียร์ทีมไทยครับ
ล่าสุดนะคะทายผลฟุตบอลยูโรนะคะเริ่มแล้วค่ะทางไปรษณีย์ขอนแก่นนะคะจัดเต็มค่ะไปรษณียบัตรออนไลน์นะคะเอาใจสายที่ชอบซื้อออนไลน์ค่ะพร้อมระบุนะคะใส่ที่อยู่ให้ตรงกับบัตรประชาชนห้ามขีดฆ่าลบหรือว่าตัดแปะเด็ดขาดเพราะว่าผิดกติกาค่ะ ที่สำนักงานไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่นค่ะนายขันติภักดีสุวรรณหัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่นค่ะพร้อมด้วยนายสำเริงหันจางสิทธิ์ผู้ช่วยหัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่นและนางกนกวรรณแสนเสนาหัวหน้าแผนกการตลาดและการขายปณ.ขอนแก่นค่ะนำพนักงานบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดสาขาขอนแก่นค่ะสวมใส่ชุดเสื้อทีมฟุตบอลรอบ32ทีมสุดท้ายค่ะในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร 2024 เพื่อให้บริการลูกค้าและประชาสัมพันธ์การร่วมกันทายผลว่าทีมใดนะคะจะได้แชมป์ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปประจำปี 2567 ค่ะซึ่งทางบริษัทไปรษณีย์นะคะก็เริ่มจำหน่ายไปรษณียบัตรเนี่ยทายผลมาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาและจะสิ้นสุดการรับฝากในวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะโดยมีแฟนบอลชาวขอนแก่นนะคะแล้วก็ผู้ที่ให้ความสนใจเนี่ยมาติดต่อสอบถามแล้วก็เลือกซื้อไปรษณียบัตรทายผลตั้งแต่แบบแผ่นแล้วก็แบบออนไลน์อย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งทางสำนักงานไปรษณีย์ขอนแก่นนะครับได้จัดเจ้าหน้าที่และเปิดจุดบริการเฉพาะเพื่อให้บริการลูกค้าพร้อมทั้งการตกแต่งสถานที่ด้วยธงชาติทีมฟุตบอลที่ผ่านเข้ารอบ 32 ทีมสุดท้ายและก็เอกสารประชาสัมพันธ์เพื่อแนะนำให้กับผู้ที่มาใช้บริการนะครับได้เลือกซื้อไปรษณียบัตรทายผลเพื่อลุ้นรับรางวัลใหญ่มูลค่ารวม 6,500,000 บาทโดยนายขันติภักดีสุวรรณหัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าการให้บริการไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลยูโร 2024 นั้นนะครับนอกจากการให้บริการแบบไปรษณียบัตรแบบแผ่นนะครับที่สามารถเลือกซื้อได้ที่ทั้งเคาน์เตอร์รับฝากสิ่งของและจุดบริการพิเศษทางเข้าสำนักงานไปรษณีย์หรือแม้กระทั่งจุดบริการ Drive Thru นะครับ ลูกค้าก็ยังสามารถเลือกซื้อได้ ลูกค้าที่จะก็สามารถเลือกซื้อได้ในราคาแผ่นละ2บาทนะครับขณะเดียวกันเนี่ยในปีนี้ทางไปรษณีย์เนี่ยได้เพิ่มการซื้อแบบออนไลน์ซึ่งทางไปรษณีย์ขอนแก่นได้กำหนดให้พนักงานไปรษณีย์ทุกคนสามารถที่จะจำหน่ายได้อีกด้วยเนื่องจากว่าสะดวกสบายและเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าอย่างมากนะครับเพราะจะได้รับสลิปที่มีชื่อของผู้ซื้อและจำนวนทีมที่เลือกซื้อรวมทั้งจำนวนที่ซื้อนะครับตามที่ลูกค้าต้องการด้วยครับไปฟังเสียงท่านหัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่นกันครับ
ไว้ให้สำหรับพี่น้องประชาชนที่จะทายผลฟุตบอลนะครับไว้ 2 ระบบนะครับ ระบบที่ 1 ก็คือแบบออฟไลน์ก็คือเป็นไปรษณียบัตรทั่วไปที่เราสามารถซื้อจากไปรษณีย์ได้เป็นแผ่นกระดาษโปสการ์ดนะครับแต่แล้วก็เอามาเขียนชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเราลงบนไปรษณียบัตรแล้วก็พลิกด้านหลังมานะครับก็ทายว่าประเทศไหนจะได้แชมป์นะครับแล้วก็ส่งที่ไปรษณีย์เราภายในกำหนดวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 นี้นะครับแล้วก็ ระบบที่ 2 ก็คือระบบ ออนไลน์นะครับเรามีไปรษณียบัตรจำหน่ายท่านในระบบออนไลน์ก็คือสามารถซื้อได้จาก แอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ของไปรษณีย์ไทยนะครับเข้าไปสมัครนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์หรือถ้าเกิดเราไม่สะดวกนะครับเราสามารถที่จะให้เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์เราไม่ว่าจะอยู่หน้าเคาน์เตอร์หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่นำจ่ายนะครับก็สามารถที่จะซื้อจากตรงนั้นได้นะครับในราคา 2 บาทเท่ากันนะครับ เริ่มซื้อได้ตั้งแต่วันที่
ค่ะหัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่นนะคะได้กล่าวต่ออีกค่ะว่ามั่นใจค่ะว่าในการทายผลฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปีนี้เฉพาะสาขาขอนแก่นจะมีผู้สนใจนะคะมาทำการเลือกซื้อไปรษณียบัตรแบบแผ่นและก็แบบออนไลน์ค่ะมากกว่า 700,000 ใบซึ่งพนักงานทุกคนนะคะพร้อมให้บริการกับผู้ที่สนใจอย่างเต็มที่ค่ะโดยจะเห็นได้ว่ามีการวางจำหน่ายทางที่เคาน์เตอร์บริการลูกค้าซึ่งก็จะมีตาการประทับตาที่อยู่จัดส่งปลายทางไว้แล้วเหลือเพียงการเขียนลงไปค่ะว่าทีมทายทีมใดที่จะได้แชมป์แล้วก็ชื่อที่อยู่ของผู้ส่งที่จะต้องเขียนด้วยลายมือเท่านั้นค่ะขณะเดียวกันนะคะทางไปรษณีย์ไทยก็ยังได้มีการจัดแคมเปญพิเศษค่ะสำหรับผู้ที่ซื้อไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลยูโรปีนี้มากที่สุดขณะที่ผู้ที่ได้รับรางวัลใหญ่และก็พบว่าไปรษณียบัตรฉบับนั้นซื้อตั้งแต่รอบแรกก็จะได้รับรางวัลพิเศษอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถเลือกซื้อกันได้ค่ะพี่อุ้ยไปที่เคาน์เตอร์ไปรษณีย์ก็ซื้อก็ได้หรือว่าซื้อแบบออนไลน์ในแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ก็สามารถโหลดกันได้ค่ะ
ครับ ครับผม